สวัสดีครับผมมานพิณกับ Channel MarnpinSchool นะครับ นี้เป็นป้ายนะครับมาเรียนรู้ ภาษาเวียดนามนะครับ กาแฟดานะ กาแฟดานี่ก็คือ กาแฟเย็นนะครับกาแฟเย็นกาแฟใส่น้ำแข็งนั่นเองนะแปลตามตัว อีกอันกาแฟเสือดา นะอันนี้กาแฟ เย็นใส่นมนะครับราคา 12,000นะครับก็คือ 12,000 ดอง ส่วนอันนี้คำศัพท์อีกคำนะครับกามวัดนะกามวัดแปลว่าน้ำส้มนะฮะ ราคา 12,000 ดง นี่ครับกาแฟดานะฮะกาแฟก็คือกาแฟนะฮะ ดานะฮะ ปกติสั่งอย่างนี้เราจะได้เป็นกาแฟดำนะฮะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งมาแล้วบางทีก็ไม่ได้ใส่น้ำแข็งแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำตาลด้วย นะฮะ แต่ถ้าเป็นกาแฟเย็นแบบเมืองไทยนะครับที่ชอบทานกันใส่นมใส่อะไรเนี่ยก็ต้องกาแฟเสือดานะฮะเสือนี่ก็คือนมนะฮะ ก็ไปถึงกาแฟเย็นใส่นม นั่นเองนะฮะทวนอีกครั้งกามวัดนะครับกามวัดเนี่ยก็คือน้ำส้มนะฮะ อันเนย ผมจะสั่งน้ำส้มนะ กามวัด อันเนย Một ly cam vắt. ก็สั่งน้ำส้มไปนะครับกามวัดนะ คือน้ำส้ม นะ แม่ค้าเขาก็มาทำให้ นะฮะ ครับนี่ก็ได้มาแล้วครับกามวัดนะฮะน้ำส้มนั่นเอง นะครับกามวัดนะฮะ ภาษาเวียดนามจำง่ายๆครับ กามวัดนะฮะน้ำส้มครับผม